ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน ดีเดย์ฉีดวัคซีนวันนี้ผลข้างเคียงสปสช.ก็ช่วยหนำซ้ำผู้ที่ทำประกันกับบริษัทเอกชนเอาไว้คปภ.ออกคำสั่งให้ช่วยเช่นกันครับ ประกาศ 21 หน่วยฉีดนอกสถานที่ที่รับวัคซีนจากกรมควบคุมโรคส่วนกรุงเทพมหานครเปิด 25 จุดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 นอกโรงพยาบาลเช่นห้างสรรพสินค้ามหาวิทยาลัยและอีกหลายพื้นที่ทันต่อสถานการณ์เกรงบริษัทประกันจะอ้างว่าไม่ได้รักษาในโรงพยาบาลดร.สิทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเลขาธิการคปภ.ในฐานะนายทะเบียนได้ออกคำสั่งความคุ้มครองกรณีได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ที่ 26/2564 สัญญาเพิ่มเติมสำหรับบริษัทประกันชีวิตและคำสั่งนายทะเบียนที่ 27/2564 สัญญาเพิ่มเติมสำหรับบริษัทประกันวินาศภัย สรุปคำสั่งเลขาธิการคปภ.ทั้งสองฉบับพูดง่ายๆก็คือฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหรือนอกโรงพยาบาลที่ไหนก็คุ้มครองทั้งหมดผลประโยชน์การเจ็บป่วยระยะสุดท้ายและหรือภาวะโคม่าและหรือภาวะสมองตายและระบบประสาทล้มเหลวผลประโยชน์การรักษาพยาบาลในฐานะผู้ป่วยในและผลประโยชน์เงินชดเชยรายวันจากการเป็นผู้ป่วยในและก็อื่นๆบริษัทประกันภัยจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามเงื่อนไขผลประโยชน์ที่ระบุไว้ มีหลักประกันนะครับทั้งสปสช.และหลักประกันของคปภ.สบายใจได้ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูนอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพจ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวัน YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านาย